สวัสดีครับผม วันนี้พามาดักหนูนะครับ หลังจาก 2 วันที่แล้วนะครับ ดักไปแล้วผมไม่ได้ตัวนะครับ มี FC แนะนำมาว่าเป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะถุงให้ดูนะครับ มีคนแนะนำมาว่าเป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดผมหามาได้ไม่เยอะนะครับนี่ผมมีแค่2ชิ้นเนี่ย ผมไปหามาในถุงย่ามดักหนูอะไรก็ไม่มีครับ พอไปดูหลังรถที่เคยเอาวางไว้ครับ มันก็มีอยู่แค่2ชิ้นนี่แหละครับ ผมมีแค่2ชิ้น มี FC บางท่านนะครับ แนะนำมาว่าเป็นอะไรอะน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ดาวนี่ กับบวกกับข้าวโพดเนี่ยครับ ชิ้นนี้นะครับ บวกกับข้าวโพดครับนี่ เห็นไหมครับ บวกกับข้าวโพดนะครับ นี่สีแดงๆก็คือผมเคยใส่น้ำไฮโลบอยนะครับ ที่ว่าเป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนี่ครับกับดักเข้าไม่เยอะครับ ประมาณกี่หลังไม่รู้ครับไม่ได้นับเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่หมายตรงนู้นกันนะครับ ไปกันครับ นี่นะครับ หมายก็เป็นหมายเดิมเนี่ยครับ ที่ว่ามันไม่กินนะครับ ไม่กินเหยื่อขี้ใต้ แล้วมันจะกินเหยื่ออะไร เราก็มาซ้ำครับรอยเริ่มเก่าแล้ว แต่ว่ามีขี้มันอยู่นะครับนี่ ขี้มันมีขี้ใหญ่ขี้เล็กนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมฉีดเดี๋ยวนี่ดักข้าวโพดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังแรกเราจะดักเป็นไอ้ดาวนี่นะครับ ก็คือข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะเป็นข้าวโพดนี่แหละครับ แต่ว่าจะหามาให้มันได้เยอะกว่านี้ครับ เดี๋ยวนี้บ้านผมเขาปลูกข้าวโพดกันนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะครับ มันขึ้นเป็นตัวเล็กๆฝอยๆอยู่ครับเดี๋ยวเรามาดักด้วยข้าวโพดบวกดาวนี่กันนะครับ จะมาหรือเปล่า ไม่ได้มาดักนะครับหลายวันไปครับ เดี๋ยวผมขอฉีดก่อนนะครับ ดาวนี่เราคือไม่ออกครับ เดี๋ยวนะครับ มันไม่ออกครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเทฝาก็ได้ เอา นี่ครับ มันฉีดไม่ออก นี่ครับ กลิ่นน้ำหอมนะครับ กลิ่นน้ำแฮลูบอยหายไปหมดแล้วครับ แต่แค่มันไม่มีกลิ่นน้ำแฮลูบอยนะครับ กลิ่นน้ำหายไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับ ก่อนจะวางผมจะเอากับดักไว้ลึกๆก่อนครับ ไล่อะ เป็นวางหลังนะครับ ที่ผมจะทำ แต่ว่าหลังนี้มันลั่นง่าย ผมก็เลยทำอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ หลังแรกเสร็จไปแล้วครับ ดาวนี่ของเรา นี่ครับ เห็นไหมครับ ดาวนี่ของเรานะครับ หลังแรก นี่ครับ ดาวนี่บวกข้าวโพดนะครับ เป็นรอยกัดเนี่ยนะครับเนาะ นี่เป็นรอยแล้วมันวิ่งอยู่ทางนู้นแหละ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดักหลังต่อไปครับผม ครับ วันนี้ที่ผมมาดักผมมีสองเหยื่อนะครับ มีเหยื่อปูหนึ่งตัวครับ ปูตัวเล็กนะครับ นี่ครับ ปูตัวเล็กหนึ่งตัว แล้วก็หอยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือนี่ครับ ผมดักตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เป็นรอยกัดใกล้ๆกันครับ แล้วผมจะมาดักตรงนี้ เพราะว่าผมเห็นรอยกัดอยู่ตรงนี้นะครับ จะดักไฟกันเลยนะครับ ว่าไอ้ตัวไหนจะเอาเรื่อง ตัวไหนจะติดนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ผมก็จะดักเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เหยื่อหอยนะครับ หลังแรก เอ้ย หลังสองนะครับ นี่ครับ รอยกัดอยู่ตรงนี้ นู่นนะครับ เป็นรอยกัดต้นอ้อยนะครับ ต้นอ้อยตัวนี้ ต้นอ่อนเนี่ยครับ ผมก็เลยใส่ไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ดูซิว่าหลังข้าวโพดดาวนี่นั้นนะครับ จะติดหรือไม่ หรือจะเป็นหลังหอยนะครับ ไอ้หลังที่ผมเคยว่าติดขามันนะครับ คือตรงนี้ คือว่าผมไม่ได้ดักแล้วนะครับ ผมลองเปลี่ยนที่มาดักไอ้ตรงรอยกัดนี่แทน แล้วดูซิว่ามันจะหมานหรือเปล่านะครับ ไปดูหลังต่อไปครับ ครับผม ผมมาแหวกวันนั้น ไม่มีรอยนะครับ ซึ่งวันนี้มันไม่มีรอยเอาปูเนี่ยครับ รอยเอาปูมากินนะครับ ซึ่งรอยมันอยู่ตรงไหนอยู่ ผมจะใส่ไว้ตรงนี้หลังนึงนะครับ เนี่ยครับ หันปากกลับออกมาอย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าให้หนูมันเข้าได้ทางเดียวนะครับ นี่ครับ มีขี้มันด้วยนะครับเนาะ ซึ่งนะครับนี่ผมจะหันปากกลับอย่างนี้นะครับ ให้มันหันหน้าเนี่ยครับ เพื่อว่ากันไม่ให้หนูเข้าข้างหลังเนี่ย ผมจะใส่อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ หลังนี้จะใส่เป็นดาวนี่นะครับ โอเคครับ นี่รอยมัน ไปครับ ผมขอใส่ก่อนนะครับ ตรงนี้มันตั้งกล้องไม่ได้นะครับ ผมขอสต็อปคลิปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะดักก่อนนะครับ เรียบร้อยครับนี่ เห็นไหมครับ ขี้มันอยู่นี่ ที่จริงเนี่ยเปลือกนี่มันวางอยู่นี่ครับ เปลือก ปูนะครับ เนี่ยมีขี้มันอยู่นี่รอยยังใหม่อยู่เลยครับนี่นี่ซึ่งนะครับที่ผมมาแหวกดูวันนั้นตรงนี้ที่ผมใส่เหยื่อกล้วยมันยังไม่มีเลยเลยครับ นี่ครับรอยมันวิ่งรอเลาะอยู่รอเลาะนี้นะครับ นะครับเนาะ นี่ครับผมก็เลย ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ นี่ เหยื่อกระปวด จะติดหรือเปล่านะครับ หลังนี้น่าลุ้นมากนะครับ นี่ เป็นรอยอย่างเงี้ย ไปครับไปใส่หลังต่อไปครับผม ครับหลังนี้ดักแล้วนะครับ ก็เป็นรอยทางนะครับ ทางเก่าที่ผมเคยใส่เหยื่อขี้ใต้นี่แหละแต่ว่า แม็กนี้ผมใช้ เหยื่อหอยเอ้ยเหยื่อใช่ครับเหยื่อหอยเลยครับ ดูซิว่ามันจะมีให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ หลังนี้ เหยื่อหอยของเรา ไปครับไปหลังต่อไปครับ กลับนี่เหลือ3หลังครับ จะดักยังไงต่อนี่ไปดูด้วยกันเลยครับ ครับหลังนี้ผมก็ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จำได้ไหมครับตรงนี้ผม ใส่เหยื่อขี้ใต้นะครับ ที่ว่าเป็นทางไงครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมย้ายมาเป็นตรงนี้แทนครับนี่ เป็นเหยื่อปูนะครับเหยื่อปู จะมีตัวหรือเปล่าเนี่ยครับ มันอยู่ข้างๆกันนะครับ ตรงนั้นก็เป็นรอยหากินอยู่ข้างล่างนะครับ ไปครับไปดูต่อไปครับ ครับเป็นหมาย ข้างถนนอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้แหละที่เราเคยมา เคยบ่วงครับ ที่เราเคยมาใส่บ่วงซิ่ง ครับผม แต่ว่าผมไม่ดักดีกว่ามดเยอะนะครับมด เยอะนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้ดีกว่าครับ เนี่ยตรงที่ผมเคยแบกไว้ ไปครับ นี่นะครับ หลังนี้ผม ใส่เป็นเหยื่อ หอยนะครับเมื่อเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่เหยื่อปูไปแล้วปูเรามีตัวเดียวนะครับนี่เราใส่เหยื่อหอยที่เดิมแล้วครับ ตรงนี้เลยครับที่เราเคยใส่ขี้ใต้นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนมาใส่เป็นเหยื่อ หอยแทนนี่จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเป็นรอยกัดของมันยังอยู่เลย รอยทางมายังอยู่นะครับนี่ รอยกัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่ต่อไปครับผมนี่ครับ ใส่ต่อไปครับ ซึ่งท่านผู้ชม จำตรงนี้ได้ไหมครับ นี่ ตรงทีเด็ดเนี่ย ตรงทีเด็ดเนี่ยนะครับ นี่ครับรอยกัดละทีเด็ดละ ดักไม่ติดสักเทือครับ ไปครับเดี๋ยวผมใส่กันนะครับเป็นเหยื่อหอยเนี่ยนะครับ เหยื่อหอยครับ ใส่ต่อครับ เหลือหลังเดียวละหลังสุดท้ายแล้วครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ นะครับ เหยื่อหอยของเรา ตอนแรกเอาเหยื่อกล้วยมาใส่ไม่กิน เอาเหยื่อขี้ใต้มาใส่ก็ไม่กิน ลองที่มันอยู่เหยื่อที่มันอยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับ ซึ่งว่าที่เป็นเหยื่อหอยเนี่ยนะครับ ลองใส่ดูนะครับว่าเหยื่อตามธรรมชาติที่มันกินอยู่เนี่ย มันจะกินที่เราหามาหรือเปล่าแบบเดียวกันที่เขากินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฟ้าครึ้มฝน สวัสดีครับผม